โอ้คนคนหลายแห้ง เงิน <laughs> ป่าน้อยตกน้ำแล้ว สบายดี เอฟ ซี ทุกคน
ตอนนี้อยู่ใส่
ตอนนี้รีดน้ำสงกรานต์อยู่
สีลม
สีลม
เอ่ออยู่ถนนสีลมกำลังสิไปมีพี่เพิ่นพาไปเนาะ พูนผลพี่น้อง ตอนนี้กำลังเล่นอยู่สิเข้าไปข้างในแล้วบ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปได้หรือบ่ นะ <laughs> มีผู้บ่าวป้าแก้ว
บ่มีเอ้ยป้าเออบ่มีผู้บ่าว
ป้าแก้ว ฮะ ไผป้าให้เออ อ๋อ ตอนนี้คืออยู่ ตรงนี้มันจะเป็นใจนะ ตรงนี้นะอัน
สีลม
สีแยกตรงนี้นะ
นี่แหละครับแยก
แยกสีลมแม่นบ่
อันนี้คือแยกนราธิวาสศรีนครินทร์แต่ว่าตอนนั้นเลื่อนไป
อ๋อเนี่ย
เขาเรียกถนนสีลม
ถนนสีลมเนาะทุกคนเนี่ย กำลังเล่นน้ำคืนๆนะ เข้าไปมันสิถ่ายคลิปบ่ได้ฮะนะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
ถ้าได้อยู่ตัวนี้ตัวโทรศัพท์นี่จะบ่ได้อะ
บ่ได้ แม่น คักอะลี
อยากเล่นน้ำเขาอ่ะ
ถ้ายางไปฝั่งใด ฝั่งพุ่นบอกปะ <laughs> อ้าคักอะลี
มีเสียงดนตรีอีก
เออนาจีนาจีขี่รถเล่นแบบนี้ดีกว่า <laughs> นี่นี่อันนี้มันดี
พี่ไปดูครับ
เหมาไปได้นี่
ฮะ เมาบอก
ไกด์ไกด์นำเที่ยวครับไกด์นำเที่ยว
ไปก่อนจะมันคือน้ำ
ฮะ บ่เป็นหยังดอกเดียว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  เดี๋ยว
ดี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 
เขาชี้ใส่บ่ชี้ใส่โทรศัพท์ดอก ว้าวมันอะไรนั่นน่ะ ไป ไป ไป
ไปยัง
ยัง นี่ทุกคน คนยังมาหลายแท้ โอ้ทุกคนครับ อันนี้ตึกอันนั้น กรุงเทพมหานคร เป็นไดรู้สึกจังไดบอก เอฟ ซี ดูดิ
ม่วนหลาย
ม่วนหลาย ดีใจบ่
ดีใจครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่
ครั้งแรกของ
ฟ้าสุดใจแม่นบ่ได้มาเที่ยวพูดแหละพี่น้อง โอ้ย ม่วนหลายแห้งผู้บ่าวฟ้าแปลงพูดแล้วนะ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวยิ่งผู้บ่าวยิ่งเลย
น้ำเย็น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ผู้สาวคือขาวแท้ ฮะผู้สาวขาวเลยนะ
แต่ว่าโทรศัพท์ใหญ่ได้ไง
อ้าวฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อนยืนถ่ายนี่ก่อน
แล้วจังไปหาดไปไปพอพออันนั้นอีก
ผู้บ่าวปะแปลงไปใส่มันจกโทรศัพท์บ่ได้แล้ว <laughs> มึงแน่คนนะ
แล้วจังมาจบอยู่ห้องอีก
<laughs> ซูริซูริซูริฮะ คักบ่ <laughs> สิถ่ายบ่ได้แล้วนี่เหลือสามสามอันนั้นหนึ่งสามวิหนึ่งปะ เออคนหลายเลย คนหลาย ยัง ตรงนี้ถนนสีลมนะ
รอตรงนี้ได้ไหม
โอ้คนน่ะ คนโพดโพลี หาก็เคยเห็น หาก็เคยเห็นครั้งแรก <laughs> เข้าไปในเป็นบ่ ถ้าเข้าไปข้างในแล้วฮะโทษโทรศัพท์เขาสิเปียกเขาเล่นน้ำบ่ได้เลย เออตอนนี้นะจุดเขา ขนาดอยู่ข้างนอกได้นี่ทุกคน นี่ตึกก็งามงามวิว กำลังเล่นน้ำตอนนี้กำลังสี่โมง สี่โมงกว่านี่ละพี่น้องสี่โมงห้าห้าโมงเนาะ ถนนสีลม <laughs> แมงปอ ถ่ายให้สูก่อน ด้านข้างบนรถไฟฟ้า อ้าบ่เคยเห็นถนนสีลมพี่น้อง คนคนคนโผ ไปไปบอก
ยี่สิบครับยี่สิบ
สู้
เงิน โอ้คนคนหลายแห้ง เงิน <laughs> ป่าน้อยตกน้ำแล้ว นี่จนทำจนมืดตอนนี้กลางๆเลยนะทุกคน เปียกแววโพดเลย
เล่นเปรี้ยว อันนี้หมูน้อยจนค่ำจนมืดเนาะ
เล่นสงกรานต์
อย่าเผา ได้จักนาทีแล้วคือพอถ่ายที่นั่งรถไปเลย
ฮะ
คือพอถ่ายนั่งรถไปเลยสว่างอยู่ เล่นจนค่ำจนมืดเนาะ
<laughs> สภาพแต่ละคน รถติด
เออรถติดครับ
จนมืดเนาะ เข้ามาก็มืดแล้ว
ดูลงถนนก่อน
รถติด
จังโมงตัวจังโมง
ฮะ
จังโมงครับ
ตอนนี้จักโมง หกโมงปลายเลย
เหยียบเป็นลมเมื่อกี้
จักเลยเบิ่งมาได้
หกโมงเมื่อไหร่เว้ยหกโมงครึ่ง
นี่ก็ฮอตที่พักแล้วก็ขอจบคลิปเด้อทุกคน
อ่าเป็นอะไรเที่ยวสงกรานต์นะม้วนขนาดน้องสู้ว่าครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ทั้งม้วนทั้งเมื่อย
ที่มา เออเพิ่นคักผู้บ่าวป้าแปงเพิ่นผู้เพิ่นดีใจขนาดแล้วก็พาซิ่งนำพา
ผู้บ่าวเจ้าอยู่ใส่ มีมีแต่ผู้บ่าว
ขึ้นสามล้อซิ่งนำ
มีมีมี มีมีแต่ผู้บ่าวสาดน้ำที่ผู้บ่าวปาแป้งบ่มี
แม่นบ่ เอ่อฝากอันกดไลค์กดแชร์ให้น้องสู้เด้ออย่าข้ามโฆษณาเนาะ ขอขอบคุณเด้อที่เข้ามาชมคลิปเสเตียงกันยังบ่ได้เอาแว่นกันน้ำออกเนาะ
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อทุกคนบ๊ายบายพบกันคลิปต่อไปเด้อ
เออพอกันคลิปหน้าเนาะว่าเฮาสิไปลิ้นใส่เนาะ บ๊ายบาย